พี่น้องครับ ปัญหาใหญ่เรื่องหนึ่งที่เขตของเฮาสามอำเภอ บัวขาวเขาวงนาคู รวมทั้งหมดจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละ ต้องเผชิญมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ก็คือปัญหาความยากจนเรื้อรัง รายงานของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พบว่าจังหวัดเฮาเนี่ย ติดอันดับหนึ่งในห้าจากท้าย จังหวัดที่ประสบปัญหายากจน ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จาบจนปัจจุบันพี่น้อง จนคักจนแน่ต่อเนื่องมาอีหลี ยี่สิบกว่าปีแล้วบ่เซาอยู่ พี่น้องครับ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้มันต้องมีการศึกษาข้อมูลเตรียมการวางแผนกันอีหลีอีหลอเด้ เรื่องใหญ่ขนาดนี้คอขาดบาดตาย สิมาเฮ็ดยอกๆแงกๆมันแก้บ่แล้วดอกครับ ผมขออนุญาตเว้าสาเหตุสู่ฟัง อาจจะมีศัพท์วิชาการปนแหน่จักหน่อยก็ทนเอาเด้อยายเด้อ แป๊บเดียว สิพยายามให้มันง่ายที่สุดนี่แหละ ผมไปคลุกคลีตีโมงแล้วครับ ผมอยู่กับอ้ายกับน้องเฮามา ศึกษาทุกหมู่ทุกฝ่าย ฝ่ายพาณิชย์การค้า ฝ่ายข้าราชการ ไปคุยนำหมู่พวกนำอาจารย์ อยู่ตามมหาวิทยาลัย ได้ข้อสรุปว่าสาเหตุแรกที่เฮ็ดให้เฮายากจนเนี่ยพี่น้อง ก็คือเรื่องของโครงสร้างของอาชีพ ประชาชนเฮาโดยเฉพาะคนอีสานเนี่ย ประชากร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกษตรกรครับ เกษตรกรเฮามันบ่คือเกษตรกรฝรั่ง มันบ่คือเกษตรกรญี่ปุ่นเด้ เกษตรกรญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ยโอ้เป็นอาชีพของคนรวยนะครับ คันเจ้าบ่รวยเจ้าบ่ได้เป็นเด้เกษตรกรนะ ตรงข้ามกับบ้านเฮาพี่น้องเฮาก็เห็นอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกษตรกรเฮาเฮ็ด เฮาบ่สามารถควบคุมอิหยังได้เลย ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ ตั้งแต่ปุ๋ย เครื่องจักรต่างๆ แม้แต่น้ำเฮาก็ยังคุมบ่ได้ เทวดาจักสิเมตตามื้อใด มันบ่แม่นว่าคนของเฮา คนอีสานบ้านเฮานี่สิเป็นคนขี้คร้านงอมืองอเท้าเด้ แต่ที่มันยากจนนี่ย้อนโครงสร้างอาชีพแบบนี้พี่น้อง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน กว่าสิเฮ็ดผลผลิตออกมาได้ ราคาขายเฮาบ่ได้ควบคุมสักสลึง ผู้อื่นเป็นผู้คุมให้เฮา ผู้ตั้งราคาขายให้เฮา เฮ็ดงานแบบนี้ก็แพ้หมดชาติแล้วพี่น้อง นี่คือเรื่องแรกครับ เรื่องนี้แหละที่เฮาจะต้องไปแก้ไขเรื่องโครงสร้างเนี่ย คันจะพาบ้านเฮาพี่น้องเฮาอ้ายน้องเฮาหลุดพ้นจากความยากจน การแก้ปัญหาแค่ว่าเออเห็นยากจนเทื่อนึงเอาไข่มาแจก อยากบอกว่าถ้าบ้านยากจนเอาเป็ดมาแจกลังนึงให้ไปเลี้ยง แบบนั้นมันบ่เซาหรอกครับพี่น้อง ไฟไหม้เฮือนหมดหลังสิถือน้ำไปขันเดียวมันสิดับมอดหรือ แก้เรื่องนี้มันต้องแก้ทั้งโครงสร้างครับพี่น้อง ผมอยากเข้าไปสู่สภาคือหยังครับ เข้าไปสู่สภา ผู้แทนเนี่ยมันจะต้องเข้าไปหาคุยกับเขาเด้ ภาคธุรกิจภาคต่างๆอยู่ในกรุงเทพนะต้องไปเจอกับเขาต้องไปซอกแซกคุยกับเขาผู้ประกอบการเจ้าสัวคนรวย ข้าราชการระดับสูงอธิบดีกรมปลัดกระทรวงจนฮอดรัฐมนตรี ต้องไปตีสนิทต้องไปใส่ความสามารถส่วนบุคคลเด้คอนใส่คอนเน็กชันเด้ ไปคุยไปแนะนำไปเว้าจังซั่นสิดึงเขาเจ้าเอางบประมาณลงมาครับดึงศักยภาพเขาเจ้าลงมาบ้านเฮา เข้าไปสภาต้องเฮ็ดจังซี่ นี่คือความตั้งใจของผม ผมจะไปคุยจนหมดเลยแหละ เอาอะไรตั้งแต่ไทยจีนฝรั่งเอาให้มันครบผมเว้าได้ทุกภาษา ดึงเขาเจ้ามาครับพี่น้องครับ มันต้องแก้ระดับโครงสร้างได้จังสิเซาจนนี่พี่น้อง ปรับโครงสร้างเกษตรครับ ปรับโครงสร้างของอาชีพเราต้องปรับสัดส่วนให้อาชีพอื่นๆที่มีรายได้สูงเนี่ยเพิ่มขึ้น ลดคนเฮ็ดงานเกษตรลง ให้เกษตรเนี่ยเหลือหน่อยแต่เป็นเกษตรที่ประสิทธิภาพสูงเกษตรเป็นเกษตรที่ใช้เทคโนโลยี นะครับและเอาคนของเราไปเฮ็ดอื่นๆที่ผมเสนอก็คือยังภาคการท่องเที่ยวมันพัฒนาได้แม่นบ่ภาคการบริการภาคอุตสาหกรรมครับพี่น้อง นี่คือปณิธานของผมนี่คือความตั้งใจของผม มันมีอีก หลายหัวข้อเฮาจังค่อยๆเว้ากันครับพี่น้องครับว่าเฮาสิแก้จังไดเรื่องความยากจนนี่เรื่องนี้มันร้ายแรงเรื่องนี้มันข้อขาดบาดตายเรื่องปากเรื่องท้องของพี่น้องเฮา ปณิธานของผมผมอยากแก้เรื่องนี้แหละเร่งด่วนที่สุดเข้าไปในหูดับตับไหม้ซัดมันได้เรื่องนี้แหละเอาให้มันพ้นก่อนเอาอ้ายน้องเฮาให้พ้น จากกับดักความยากจนให้ได้ก่อน ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ